เมื่อใจร้าวมา showmatch Valorant ปะทะกับทีม พวกเราลูกพ่อพี่เอ๋ยที่จะมีพี่เอ๋ยและตี้โบบะ แล้วมาดูกันว่า ดวงผมจะสมพงกับพี่โปเต้ขนาดไหนกัน บอกเลยหัวกูบวม มาทุกคน let's go มา มาทุกคน เร็วเร็ว
นี่มันไม่ค่อยเข่าโห้งนะครับ
เขาโห้งเราอีก
ใช่เรื่อยๆใช่ใช่
เราต้องโห้งคืน
เราต้องทำโชว์ไป
ไอ้บีเงียบว่ะระวังนะ
ยังพี่ยังไม่เริ่มพี่พี่ปุ้ย
เอาเหรอเอาเหรอเอาคุณนึกว่าเริ่มแล้วขอโทษไม่ กูซ้อมซ้อมซ้อม
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วพี่ปุ้ยปล่อยมุกแล้ว เริ่มแล้วครับอยู่นี่บานเลยครับ
ขอขอขอชิดกว่านี้ครับวันหลังเพราะว่ามันเดินได้
มาแล้วมาแล้วเข้ามาเอแล้ว
โอเคเอาไปเอครับเอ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 มาเข้ามาเอกันปะ ผมดูกล้องอยู่เขาก็ยังไม่เข้า
มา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 
ระวัง
ผมยิงไปเก้าสิบเจ็ดนิดเดียวเจ็ดเก้าสิบ
ครบยี่สิบห้าอ่ะ เต็มเม็ดเดียว
โอ้ย
สวยครับสวยสวยนะสวยนะ
บุ๊บจะตายหมดจะตายหมดจะตายหมด
แต่เราตายหมดมันจะตายหมด
แต่มันจะตายจริงๆนะ
ถ้าผมฆ่าหมดนี่มันยังไง
อ้าวฆ่าหมดก็ออกกล้องเลยดิ
ได้พี่
เฟี้ยวเลย
กล้อง
นี่เอาไปก่อนหนึ่งตัว โอ้โหแม่งคนละมุม
ผมว่าเราต้องไปแล้วทุกคนเราต้องอาละวาด
เอาเองมา
เดี๋ยวผมไปช่วยพี่ปุ้ยพี่
ต้องช่วยว่ะต้องช่วย
มาหมดละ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 
ไม่ต้องกลัวครับ
โอ้ยตกใจเดี๋ยวระวังนะมีคนหนึ่ง
โอ้ยไม่ทันนะผมโดนยำผมโดนลุมยำ
ไอ้เก็บไปหนึ่ง
ไม่ใช่หายไปไหน
แฟดอยู่ห้องเชือกมี ห้องเชือกมีนะกาย <laughs> ใจเราเอเลส
ตำรวจมาช้า
อะไรอ่ะ
ตายหาก่อน
ยิงได้ไหมอ่ะพี่เอิร์กอันนั้นอ่ะ เนี่ย
ยิงได้ครับยิงได้ยิงได้ต้องยิงจริงต้องยิงจริง
อ๋อ
อุ้ยเสียเลย
อุ้ยพี่เอิร์กคนเดียวแล้ว
วางไม่เข้ารู
กะใจเข้ารูสมัยไม่เข้าพี่
เฮ้ยมาแล้วสายพี่เจอแน่
ลองมาซ้าย
เจอครับใช่ครับ
เปี้ยงเปี้ยง
ไถไถไป
เฮ้ย
เออเออเออ อย่างนี้
ยิงศพพี่ยิงศพพี่
ยิงศพ
มันยังไม่ตายพี่ศพศพพี่ศพยิงเออ
ไม่ไม่ตาย พี่มาแล้วพี่
เออแบบนี้ได้ใจเอาใจผมไปเลย
ครับสวยครับ
สวยครับสวยครับ
เฮ้ยพี่เอาที่หนึ่งนะพี่เอาที่หนึ่งนะ พี่เข้าไปดูสมองของผม
คิดว่าน่าจะมี
ไหนพี่เข้าไป
เออไอ้นั่นไว้บ้างนะ
โดนอะไรไม่รู้ ตำแหน่งคือเปิดเผย
お前はもう死んでいる。何？
ว้า
ตรงนั้นตรงนั้นนะ
อุ้ยสวย
ยิงให้
กูงงผมสีส้มๆคือใครวะ
ผมได้
ผม
ไอ้เหี้ยมันมีแบบหมวกหมวกสีส้มๆแม่งโผล่มาแบบตรง
เป็นบาน
เหี้ยฮาเกิน
มันยิงไม่ได้มันยิงไม่ได้
เดี๋ยวตายไป
พี่เต้แม่งไอ้เหี้ยเล่นเอเลสกับโอดินอย่างเดียวเลยจี้
สมองเอมาเอมา
พี่ปุ้ยพี่
ผีด้วย
ทำอะไรพี่
กูตายกูเตรียมตายเลยอ่ะ
ไม่ตายพี่มีผมอยู่เฮ้ยผมตายจริงพี่ตา
โอ้
แล้วกูตื่น
โอ้
แล้วกูตื่น ตาย
แล้วกูตื่นแล้วกูก็ตายอีกอันนี้เข้าเข้า
ไอ้ศึกไอโอดินกูชนะ
One enemy remaining.
ฝากดับบอมไอ้ฝากวางบอม
โอ้ยใครใครมาเล่นกัน
ร้อยสี่ห้าร้อยสี่ห้า
ขอตื่นอีกทีได้ไหม
พวกมึงต้องโอดินบ้างแล้วว่ะ
ว้ายเชี่ย
ปาไม่ใส่เลย
พี่มันจะมีมันจะมีคลิปที่พี่พี่กดพี่กดน้ำแข็งใช่ไหมแล้วกดใส่พื้นอ่ะพี่จะยืนบนน้ำแข็งด้วยอ่าแล้วเราไปยืนบนน้ำแข็งกันสองคนเฮ้ยแจ๊ดได้มาสามคนไหมพี่ปุ้ยด้วยพี่สี่คน
ชวนมันชวนมันขึ้นมันชวนขึ้นรถเมล์หรืออะไรอย่างเงี้ยเลยนะ
ได้พี่เชื่อผมไป
เดี๋ยวผมเอง
เออตรงนี้ตรงนี้
พี่พี่ปุ้ยแถบตรงนี้
มายืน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 ต้นน้ำแข็งนะแล้วเราขึ้นลอยกันกดแล้วเออ
ไม่ไหวกับผมแน่
เออแล้วเรายืนอย่างนี้เลยพี่แอบแอบก่อนนี่นี่แอบนี่นี่พี่
<laughs>
เบียร์กระเด็นไปดูเลยเยี่ย
มิดมีตัวมิดมีตัวมิดมีตัว
หายตัวไปหลัง
โอ้ สวยจัดสวยจัดสวยจัดเพลงนี้สวยจัดสวยจัดจัดอุ้ยสวยจริง
หลังเสาครับหลังเสาครับ
หลังเสาหลังเสา
เย้
สวยครับสวยครับก้าวแรกมาแล้วเดี๋ยวก้าวต่อไปมาสวยครับสวยครับ ยิงศพเขาสิเออยิงเลยแม่เออ
ยิงยิงยิงไหมยิงไหมยิงไหมยิง
ยิงเองดิยิงเองดิยิงเองดิยิงดิมันมีเรื่องขึ้นมาไม่เอาตัวรอดผมไม่ได้ยิงนะผม
เรือพวกกับน้ำแข็ง
เรือไปหาจริง
ฮามาก
ระวังนะ
ระวังระวังคนหนึ่งนะ
เฮ้ยเขาอยู่ข้างหน้านะ
อุ้ยอ่ะโดนระเบิดตัวเองงง
เลยพี่ปุ้ยเฮ้ยโอ้ my
ว้า
โอ้ย
Spike down mid.
วับ ใจเราโดนเอเลนอีก
ไอ้เหี้ยกูเจอพี่โปเต้ทุกรอบเลย
นี่ไหมครับทุกคน เราเราถนัดบุกหรือเปล่าใช่ไหมพี่ปุ้ยดูจากสถานการณ์ตอนนี้
เออกูก็กูว่าเริ่มตื้อแล้วเหมือนกันกูคิดอะไรไม่ออกแล้วตอนเนี้ยนะ
เล่นตามยถากรรมไป
เล่นตามสัญชาตญาณไป
เออ
ได้
มี skill อะไรขว้างให้หมดตาหน้าขอมีด จิตแม่เจ็ดเอ้ยเจ็ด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 จะช่วยเจ็ด
อะไรอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ไปแกเล่นเป็นทีมเล่นเป็นทีมเล่นเป็นทีม
ตัวเอง
พี่ครับตามผมนะพี่ขนาดมันอยู่นี่เลยอยู่นี่เลยมาสามสองหนึ่งไป
แบกเขาดีกว่าแบกเขาหน่อยดีกว่าวะ
อยู่นี่อยู่นี่
ขวาขวาเจอแน่
เปรี้ยวโซ่
ฮึบขึ้นข้างบน
สวยอยู่นะ
เดินลุยน้ำเลยครับอย่าไปกลัว
ให้เขารู้ไปเลยให้เขารู้ไปเลย
เออเราสมมติปิดตัวก่อน
เลยไม่ต้องไปย่องหรอก
เดี๋ยวมันไม่เห็นเราละกระโดดมา
เยอะหลังพี่เยอะหลังพี่
ไม่โดนเยอะโดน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 
มามามาเดี๋ยวมาเดี๋ยวเฮ้ยตรงตรงขึงขาขึงขาเฮ้ยมานี่มันย้ายอย่ามาอย่ามาอย่ามา
ป๊าเนี่ยหนูป๊าป๊า
เนียนอยู่เนียนอยู่โอ้
ต้องลงไปยิงศพต้องลงไปยิงศพเดี๋ยวเขากดอติยิงพี่ยิงสวย
เฮ้ยเอาให้ใครไม่ได้เอาเดี๋ยวนะไอ้ไซเฟอร์ที่วิ่งตามผมไม่ใช่พี่ปุ้ยเหรอ
กูไม่รู้อ่ะจะฟันกูซัดหมดอะ
เมื่อกี้ผมนึกว่าพี่ปุ้ยวิ่งตามผมก็เอ้ยวิ่งตามผม
บ้าแล้วกูจะไปวิ่งตามมึงไม่หรอก
เพียงสุดเดิมพี่สุดน้ำแข็งบัวไปพี่กดเลยพี่มาแล้วมันมาแล้ว พี่เอกลงพี่เอกอย่ายิงอย่างนั้น
แล้วถ้ามาขนาดนี้กูวิ่งกันขออนุญาตวิ่งปอปอ
เดี๋ยวเลยเอ้ย
สวยพี่
เปรี้ยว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 เอ้ยสวยไหมสวยไหมสวยไหมสวย
กับตัวก็ไม่ได้
ไซเฟอร์
ไอ้ไม่พ้น
เขาเลย
เคลียร์ลงหัว
เอาละเอามาละซ้ายหรือขวา
ไม่พ้น
เฮ้ย
เฮ้ย
ครับ
ครับครับ
สบายสบายเต็มที่นิดเดียว
เออเราใช้มีดไปฟันเขาไหม
เดี๋ยวเราพิงไปบอกว่ามีดไหมตรงกลางแล้วเราใช้ปืน
ไอ้นี่สร้างเรื่องแล้วสร้างเรื่องแล้ว
จะวัดใจกันแบบนั้นเลยเหรอ
เดี๋ยวผมเองเดี๋ยวผมขอเป็นคนช่วยเองพี่วิ่งออกไปกันเลย
เราถือมีดก่อนพอเขาเจอหน้า
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวผมจัดการเอง
จะดีเหรอวะเขาเล่นรู้วัตถุเพลเล่นเพลมาอย่างงี้
ไม่เป็นไร
เฮ้ยเขามีจริงมีจริงบูมบูมมาแล้วบูม
เอาเร็วเร็วเร็วเลยยังยังยังมีไปก่อน
ไอ้บูมไอ้บูมยิงไปแล้ว
สวยพี่ปุ้ยสวยพี่สวยพี่
เรื่องไม่ฟัน
สมองสมองสมองเอาให้มันเองตามมาแล้วเฮเวนสมอง
เฮ้ยแม่งเอ้ยทีมออกไงวะ
ไอ้เหี้ยมีคนวิ่งใส่กู
ลบจิบ
Launching smoke.
อ้าวพิมพ์ผิด
เอ้าแล้วมีจริงเฮ้ยเจอในควัน
สวยเดียวกันมาเเพื่อนยิงมันเพื่อนยิง
สวย เดี๋ยวยังไงพี่เวียนหัว
เห็นไหมเดี๋ยวมองไปหัวไหลดาวจังวะ
ผมไปอีกผมเติมให้
เพี่ยิงเพี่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 ยิง
ไปเพี่
เพี่
ตามพี่ตาม
ไอ้ที่แล้วผมแม่งแบบเหมือนเหมือนดุพี่โปเต้อะไอ้ที่กูทำอะไรกูเจอตลอดเลย
แม่งมาไกลอีกแล้วเต็มเลยทีนี้
กลางพี่กลางพี่
มาแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
อุ้ยไม้ลงมาแล้ว
ตาสุดท้ายอย่าลืมใช้ ulti ด้วยนะครับ
เดี๋ยวหัว
เฮ้ยพี่เอิร์ธชุบผมได้พี่เอิร์ธพี่เอิร์ธพี่เอิร์ธกด ulti พี่นั่นแหละกด X พี่กด X กด X ulti
ช่วยด้วยครับพี่ปุ้ยพี่
เฮ้ยเลยพี่กดเลยคลิกเลยเย้
โอ้ยได้
ใหม่เฮ้ยไปไหนหมดแล้ว
เขาเขาพุ่งมึงอ่ะเขาอันตีมึงจะตาย
อ่ะ
Last player standing. One enemy remaining.
ไอ้
ทันนะทันนะบอกก่อนผมทำนะ
เฮ้ยอันนี้รอบนี้ท้ามีดป่ะเอามีดจริงทุกคนมีดนะครับตอนนี้อย่าลืมมีดนะครับ
โอเคมีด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 
เอามีดจริงดิมีดจริงมีดจริง
ผมไม่รู้
จริง
เขียวอ่ะ
เราเอามีดแต่เขาไม่รู้
เยอะว่ะพี่เยอะว่ะพี่
สโมองช่วยสโมองช่วยดีมาก
เก็บไว้พอ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวผมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเชี่ยอ่ะอ่ะอ่ะ
มาแล้วมาแล้วเฮ้ยไปไหนเจ๊แล้ว
อ่ะตามกูไม่ทันหรอก
ไปวางไปวาง
แต่แกเรากับ skill วิ่ง
กูมีพลังว้าวเลยล่ะ
เฮ้ยเอาสวยอยู่
เฮ้ยมาดิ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 ไอ้เหี้ยกระโดดให้ด้วยไอ้เหี้ยกระโดดให้ด้วยเหรอโดดได้ไงวะ
เฮ้ยวางเก่งอยู่ด้วยอยู่ที่สูงอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรไม่รู้อะไรไม่รู้ไอพี่เอิร์ธขอขอดูหน่อยพี่กด E แล้วคลิกซ้าย
ไอ้เชี่ยมัน
โอ้ย
ครับพี่
มันโก้งตรงไหนวะ
เฮ้ยเอาเฮ้ยเอา
Player standing.
พี่ปุ้ยหลังมาพี่เฮ้ยพี่ปุ้ยมาแล้วพี่
ตาสุดท้ายแล้วเราสุดท้ายแล้วทุกคนฮึกเหิมฮึกเหิม
มาแต่ปืนเราใหญ่กว่าละตอนนี้มา
ใหญ่กว่าแล้วพี่
เราช้า
รอรอรอในสโมก
ๆสมมติเขานะ
ห้าคน
โอ้
พร้อมยังพี่พี่
พอแล้ว
สองหนึ่งลุย
ไปไอ้ไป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 ไอ้เหี้ยไป
เอ้าคิดว่าเพื่อนโอ้โหเมื่อวะผม
ไปพี่เอิร์ธจับไปพี่เอิร์ธ เฮ้ยพี่เอ็ดพี่เอ็ดสาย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 นี่ขบวนขบวนพี่ขบวนหัวเราเอาเลย
Defenders win.
โอ้ใจร้ายเกินใจร้าย
จีครับทุกคน
ดีครับดีครับสูสีนะถือว่าสูสี
ใช่สูสีมาก
นิดเดียว
ต่างกันแค่เรื่องข้างหน้า
นิดเดียวกูก็จะบ้าแล้ว ไอ้มุกกับมุกมุก
อันนี้คือเราแพ้เหรอคะ
ไม่ไม่ชนะ
เราชนะใจคนดูครับ
ต้องครับเราชนะใจครับ
ไปโดนอะไรมา
กูไม่โดนใครเลยพี่โมเต้คนเดียวทุกอย่าง
โมโหโมโห
โมโหเนี้ย
ไอตอนไอตอนข้างบนน่ะกระโดดฟันถึงได้ไงก่อน
นั่นน่ะสิมันมันเป็นมีดคู่ไงน้องไม้มันมันก็เลยแบบว่าพอได้
อ๋อผมมีคู่เอาไกลขึ้นเลย
คล้ายๆมีดเจ็ตอะไรเงี้ย
ตอนแรกไปคิดว่าปามีดขึ้นไปข้างบนได้ด้วยงงเลย
เออตอนแรกผมแบบโยนแล้วเอ้ยทำอะไรกูไม่ได้หรอกขึ้นมาดิขึ้นมาดิ แต่ขอบคุณทุกคนมากขอบคุณทุกคนมาก
ขอบคุณครับ
ไปเล่นกันครับ
สนุกมากสนุกมากครับผม